ทริปสุดท้ายของวันนี้ครับ แล้วก็เป็น ของที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ วัดอะไรนะเชษฐ์ ยูโทกุ อินาริ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าครับทริปสุดท้ายแล้ว มาเยี่ยมวัดก่อนกลับ เอาฤกษ์เอาชัยเรื่องความปลอดภัยนะครับ ปลาตัวใหญ่มาก วัดสวยงามมากครับ กำลังดูปลากันอยู่
นี่ดิ รีบเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากครับ เนี่ย ถ่ายมั้ย
อะไร
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างใน
อ๋อเดินไปข้างในก็เดินไปสิ
นี่ไงก็ถ่ายแบบนี้
เอาวิดีโอ ทำอะไรกรุณา
นี่ไง มา
นัดแนะ
ดูปลา
ทีมงานด้วย
ทีมงานตามมา
กรุณาพูดดังๆ
ทริปสุดท้ายวัดท่านเห็น แล้วเราก็จะต้องเดินขึ้นไปหรือเปล่า เดินไหม
คิดว่าจะต้องไป
ขึ้นไปนี้
ใช่
แล้วก็ลงมาสักการะทางนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็กลับบ้าน
ถูกต้อง อ่าฮะ
นักท่องเที่ยวไม่มีแล้ววันสุดท้ายแล้ว
ไม่มีวัดนี้เป็นของเราครับ
งั้นเดี๋ยวโอเคแล้วก็พอสก่อนไหมแล้วก็เดี๋ยวถ่ายตอนข้างบน
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน ก็คงพอดแหละ
กำลังขอพรก่อนเอาฤกษ์เอาชัยกลับบ้านนะครับ
ครับ
ตากล้องถ่ายไปแล้วทำไปแล้ว ต่อไปก็ขึ้นบันไดกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างบนนะครับ ถึงแล้วนะครับบรรยากาศด้านบนของวัด แต่ก็ปิดแล้วนะครับข้างในไม่ให้เข้าแล้ว
ค่อนข้างใหญ่ ถือว่าเป็นหนึ่งใน สามสถานที่ที่แบบ คนญี่ปุ่นต้องมา ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม
มีบันไดขึ้นไปต่ออีกด้วย
คนภาคเหนื่อย เพราะผมขึ้นไปมาเมื่อกี้ วันนี้ก็
อาจจะสุดแค่นี้
จะได้เข้าไป
พอก่อนครับ